อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้ IDM โหลดไฟล์ต่างๆจาก Google Drive นะครับ อ่าขั้นแรกเลย มาที่ปักหมุดนะ แล้วกดคำว่าอ่านต่อครับ แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้ ไฟล์ต่างๆก็จะเป็นของ Google Drive ซะส่วนใหญ่นะครับ ขั้นแรกเลยแล้วก็นี่ครับ ถ้าจะโหลดตัวเกมหลักก็นี่เลย พอดาวน์โหลดแล้วกดดาวน์โหลดไปครับ อ่า เมื่อมาถึงหน้านี้แล้ว ก็กดดาวน์โหลดไปครับ ถ้ากดดาวน์โหลดดื้อๆเลยเนี่ย IDM มันก็จะไม่โหลดให้นะ ให้เรากดไปวางไฟล์ไว้ในในในไหนก่อนก็ได้ครับ ไว้เดสก์ท็อปก่อนก็ได้ แล้วกดเซฟไปครับ เมื่อกดเซฟแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ ให้เรานี่ครับ คลิกตรงนี้นะ แสดงการดาวน์โหลดทั้งหมด เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วจะเราจะเห็นว่ามันโหลดอยู่ ทีนี้ให้เราทำการหยุดชั่วคราวครับ แล้วคลิกเข้าไป มันจะเป็นลิงก์แบบนี้นะครับ ให้ทำการ Copy ของมันมาทั้งหมด แล้วเข้า IDM ครับ อ่า ให้เราเข้า IDM แล้วคลิกตรงนี้ครับ เพิ่ม ยู อาร์ แอล ทำการวางครับ แล้วกดตกลง รอสักครู่ อ่า มันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วครับ ให้ทำการกดดาวน์โหลดไปเลย ทีนี้เราก็จะเป็นทางด้านของ IDM โหลดแล้วนะครับ ก็มาสอนเท่านี้แหละ อ่า ขอบคุณที่รับชมครับ